85มาเต็มๆเลย58ตัวเน้นครับ
ได้ตัวนี้
ครับ85เข้าตัวเน้น แต่ว่า96เนี่ย ตรงๆอยู่ในชุดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แต่ว่าตอนแรกก็คือเขาบ่ได้วงให้ดอก96แต่ว่าวง85พ่อบอกว่าเน้น85แล้วก็งวดว่าหันพ่อ เลขหลักหน่วยบนจับคู่กันมาอีกแล้ว
<laughs>
<laughs>
จับมาแล้วเนี่ย
ครับ
693เนาะ
ครับ
ให้693มันมา96
มา96เลขหน่วยบนนี่3ตัวพ่อให้มาจับคู่กันมา2งวดติด
แม่น
ครับงวดก่อนนี่93งวดล่าสุด96โอ้ยจะเป็นคักแม่แน่แล้วบานี่ เลขอีหยังเนาะพ่ออันเลขลับสายอีหยังเกาะที่พ่อว่า
เลขรับสายโจร
เลขลับสายโจร
มา เพิ่นให้8586ก็มาเข้าตัวนี้
งวด น้องหันให้8586
นี่ๆเห็นบ่นั่น
ครับ
8586มันมาเข้ากันกับเลข กลุ่มใหญ่
มาเข้ากับ ชุดเต็ม
เข้าสุดเต็ม
ครับ แล้วกับ85นี่เป็นโตที่พ่อวงเน้นให้พร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ่าย FC มันเบิ่งจักหน่อย นี่คืองวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ เสร็จละหน่วยพ่อบ่ได้เขียนไว้นี่เนาะ แต่ว่าผมเขียนไว้อยู่ดิ น
หน่วยบริเจีย
นี่ผมเขียนไว้
โอ้นี่เด้นี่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 
ใช่ล่ะ โอ้เขียนอยู่เทิงพุ่นบ่
นี่693นี่
693
หน่วย693
เดี๋ยว
หน่วยล่างก็042
เอา ตัวน้อยจักหน่อยขยายได้บ่เดี๋ยวผมลองขยายเบิ่งก่อนปึ๊บเดี๋ยวถ้าพอวางไว้นิ่งๆครับ ขยาย
นี่แหละเนี่ย693
ครับ งวดวันที่16ธันวาหน่วยบนพ่อกะให้มา693กะออก93นะครับงวดวันที่30ที่ผ่านมาบางหันหน่วยบนกะให้693นะครับเพราะว่าเลขมันออกมือเดียวกันเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลขมันออกวันศุกร์คือกัน
มันสุกคือกัน
ครับ ให้693จับคู่ออก96สำคัญครับสำคัญอีหลีตรงนี้ นะครับแล้วบัดนี้ เลข สูตรเต็ม นะครับสูตรเต็มนี้ ตัวที่พ่อวงเน้นให้มี04 05 37 39 61 70 92แล้วก็85 85นี่เป็นตัวที่เน้นที่สุดงวดที่ผ่านมา
แม่น
ครับ มานี่ พันไปเข้าล่างซะ58
<laughs>
แต่ว่าก็เป็นตัวเน้นครับเต็มๆเลย แนว96นี่ครับอันนี้เด็ดสุดเลยจังที่พ่อบอกมันบอกพ่อบอกว่า ตัวใดมันสีมามันมักจะเป็นปันสีมาทั้งตัวไปตัวกลับแม่นบ่ครับ
แม่น
มี96แล้วก็มี69 นำ
6 9นี่แหละ
นี่
มันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ มันมักจะเป็นลักษณะนี้ ถ้ามัน
ถ้าคำมันมาตัวตรงมันจะ
ครับ
กลับพร้อมเลย
ครับกลับในตัวเองของมันเลย
นี่คือจัง8558มันบ่มีเนี่ยมันเลยได้กลับ
ครับ ครับ
เนี่ยหลักหาเนี่ยมีแต่หาเก้า
ครับ ครับ
ก็เลยไปเด่นหาเก้า
กะคือจังที่พ่อเคยบอกไว้ได้ครับว่า ถ้ามาล่างเนี่ย คือมีสิทธิ์ออกได้ทั้งตัวตรงทั้งตัวกลับ
แม่น
แต่ว่าถ้ามาบนเนี่ยเน้นตรงๆเลย ครับเพราะว่า
ก็มาบนใน เบิ้งตัวกลับ FC ทุกท่านก็เบิ้งตัวกลับเลยว่าตัวใดมันกลับอยู่ในสุดใหญ่นี่
ครับ กลับในตัวเอง
มันกลับในตัวเองส่วนมากมันจะออกตัวตรงเนี่ย
ครับ
จะออกตัวตรง 80% พุ่นละ
ครับ
ส่วนมาก
80-90% ผลละออกตัวตรงถ้ามาบน
แม่น
นะครับ
เพราะว่ามัน มาผ่านงวด14เนี่ยมันมาออกล่าง ตรง
ออกล่างตรง
บนกลับ
บนออกตัวกลับเนาะ
คำมันนั่นมันก็จะยิ่งยาวละบัดนี้
ครับ
คือว่ามันจะยิ่งยาวไปประมาณจะ9 งวด 10 งวด
ครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น พ่อให้เด่นมาแม่นบ่พ่อให้ อันนี้สูตรที่คำนวณบ่ครับ
แม่น
ตัวใดก่อนนะที่มันมาตรงกัน6กับมา6กับมาแม่นบ่3กับมา3กับมาเนาะ
นี่แหละ
นี่ อันนี้คืองวดที่ผ่านมาให้เบิ่งซะก่อนเอา บาทนี่มาเบิ่งงวดวันที่17มกราคมครับพ่อ17มกราคมเฮาเป็นจังไดบาทนี้
อ๋อ วันที่17
ครับ เอานี่เป็นงวด17มกราใส่ละพ่อมาทางนี้ก็ได้นี่
นี่ละเพอๆนะ
ฮะ
ยามมันกอดข้อกันมาอีกอยู่นี่
ที่ว่าเป็นหลักหน่วยเนี่ยบอกว่า
แม่น หรือมันสิกอดล่างก็บ่จักงวดนี่มันกอดบนแล้วหรือมันสิกอดล่างก็บ่จักงวด
มันกอดบนมา2งวดติดเดี๋ยวนี้พ่อ
กอดบนมา2 งวดติดแล้ว เนี่ย
ครับ
มันเฮ็ด
หน่วยบน789มาครับงวดนี้
แม่น
ใครว่าหน่วยบนนี่มา789
หลัก10ล่างก็0 7 9
10ล่างก็มา079เอา นี่ก็คือชุดเต็มทั้งหมดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งวดนี้เด่นอย่างพ่อ
วันนี้เด่น ตัวเด่นบ่ได้ลง
ใช่ล่ะ นี่บอก
นี่เด่น7
เด่น7 รอง0งวดนี้เด่น7รอง0
ลอง นี่เอาออกจากตัวนี้แหละ
ครับ
ออกจากตัวนี้ก็นำตัวนี้ก็เด่น7คือกัน1 2 3
ครับ
4 5 6 7 8 9 10เด่น7คือกัน
ให้ว่าเลข7เป็นตัวเด่นที่สุด
กลุ่มใหญ่นี่ก็เด่น7คือกัน
ครับ
ว่าแต่เด่น9 1 2 3 4 5 6 7 8
ครับ
9เป็นตัวรองว่าแต่บ่มาเก้าก็เลยเอาศูนย์งวดนี่ เพราะว่ามันขึ้นสุดๆแล้วคิดว่ามันจะเป็นศูนย์
ครับ ให้ว่าเลขเด่นเนี่ย เลขเด่นกับเลขรองให้มา2ตัวเนี่ยก็คืองวดวันที่16ท่านว่าพ่อให้เด่นหาร่อง4 ครับ4ไปเข้าล่าง
แม่น 4
ครับออก14เนาะ
แม่น
บาทนี้งวดวันที่30ท่านว่าวังหัน นี่คือ30ท่านว่า พ่อให้เด่น4ร่องหากลับว่าเข้าตัวร่องเด้
เข้าตัวล่อง
ไปเข้าล่างคือกัน
เข้าล่าง58
ครับเขามาเข้าล่าง5885นี่เป็นตัวนี้เป็นให้ว่าเป็นตัวเน้นเนาะบาทนี้ งวดนี้ล่องเบิงเด่น7รอง0จะมาตัวเด่นหรือจะมาตัวรอง <laughs> ให้ว่า2ตัวนี้เนี่ย บางงวดนี่มาทั้ง2ตัว บางงวดมาตัวเดียว
ส่วนมากจะมาตัวเดียวหลายก็สอง
นะ หลายกว่า2 นะครับมาตัวเดียวหลายกว่า2แต่ว่าจะไปบนหรือไปล่างนี่บ่หู
แม่น บ่ฮู้
ครับแต่ว่ามา1ตัวแน่ๆนะครับจากสถิตินี่คือมา1ตัวแน่ๆ
เพราะว่า มา สองตัวตรงมาตัวหนึ่งให้ได้
ครับ
บ่มาเจ็ดกับมาศูนย์คิดว่า แต่ในกลุ่มใหญ่มันมีเก้าว่าแต่บ่มัก เพราะว่าถอดเก้าออกเอาศูนย์ใส่
อ๋อถ้านับตามนี้คือ
คือเจ็ดกับเก้า
7กับ9เห็นบ่ครับ
นี่เจ็ดกับเก้า เอาลงไตแล้วเจ็ดกับเก้า
ครับ
มันมาแล้วว่าแต่ บัดมักศูนย์นะ
ครับ อันนี้คือ0นี่คือมาล่องจากเก่าแม่นบ่ครับ
มาลองจากเก้า
แต่ว่าพ่อมัก0หลายกว่า
มักศูนย์ก็เก้าจังซี่ก็เลยเอามาลง
ก็เลยเอาเป็น0ก็เลยเลือก0
ก็เลยเลือกศูนย์เก้า
ครับแต่ว่าถ้านับจริงๆแล้วนี่เก่ามาหลายกว่า0
เก้ามาหลายก็ศูนย์เนี่ยก็ศูนย์
ครับ
1 2 3 4แล้วก็ 5 5 0 1เนี่ย
5 ครับ
ว่าแต่มัน เก้านี่มันมาสองเทื่อแล้ว
ครับ
ผมย่านมันหนี คิดว่ามันจะหนี
ย่านเก้านี้
ย่านเก้าหนีย่านเอาศูนย์มันใส่
นั่นสิบ่
ถ้าเก้าหนีจะต้องศูนย์มาแหละ
ครับ
ในความคิดผมน่ะ
อุ้ยมันคือกันแต่ว่าเนี้ย <laughs> ผมว่าระหว่างเก้ากับศูนย์เนี่ยมันจะแข่งกัน ผมในความคิดดิ เก้ากับศูนย์นี่ ถ้าศูนย์มากเก้ามา
ถ้าเก้าอยู่นี่ถ้าเก้าอยู่ศูนย์บ่มี
ถ้าเก้าอยู่ศูนย์บ่มี
แม่น
เป็นไปได้ว่าพ่อที่ว่าเก้าสิอยู่บนศูนย์สิอยู่ล่างหรือว่าศูนย์อยู่บนเก้าอยู่ล่าง
เป็นไปได้ ส่วนมากนี่ศูนย์นี่คือว่า จะโกนลงล่างหลายกว่าบน
ศูนย์นี่คิดว่างวดนี้มีโอกาสมาล่างหลายกว่าบน
แม่น
ถ้าศูนย์มาบน ถ้าศูนย์มาล่าง เก้าสิมาบนใช่ป่ะล่ะพ่อนี่เด็กเห็นว่านี่789นี่กอดข้อกันมา
กับบ่แน่นี่บ่แน่
ลองซอง
ว่าแต่บนเก้านี่มันดับบนเนี่ยแต่ผมนั่น
<laughs> ดับมันบ่ครับ
ดับบน
ดับ
สี่ดับล่าง
ครับ 9ดับบน4ดับล่างเนาะ
ว่าแต่สูตรมันมาดับสอง แต่ก็เลยบ่เชื่อสูตรแล้วเพราะว่ามันพลาดเราได้งวด
บ่เสียมันบ่ งวดลงหันพลาดเนาะพ่อเนาะ
เมื่อกี้พลาดทั้งสอง
ครับ
ทั้งล่างทั้งบนเลยงวดเมื่อกี้นี่
ดับ1บนดับ5ล่างเนาะบาดนี้1มาหลักร้อย5มาหลัก10ล่าง
แม่น
นะครับ
เอา FC เขาจะตาม เซียนกับเบิ้งตัวนี้
ครับ เดี๋ยวได้พอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราชุดเต็มอีกจักหน่อยก่อนบาดนี้มาให้ FC เพิ่นเบิ่งตัวเน้นเนาะ
ตัวนี้ ครับ
ครับ ทาง FC เพิ่นเบิ่งตัวที่พอเน้นลองเบิ่ง อันนี้สูตรที่พอคำนวณหาตัวเด่นเนาะพอเนาะ
ระหว่าง2กับ7นี่ต้องมาตัวหนึ่งให้ได้นี่
7กับ2นี่ต้องมาตัวหนึ่ง
เพราะว่ามันหลายงวดแล้วผมเฮ็ดเบิ่งมันหลายงวดแล้วนะ
ครับ ที่มันมา
ที่มันมามัน อันนี้มันหมดมาตรงงวดนั้น
ครับ ระหว่าง7กับ2นี่ต้องมาตัวหนึ่ง
ต้องมาตัวหนึ่ง
พ่อคิดว่ามันจะมาทางล่างมันบ่ครับ หรือว่าทั้งบนทั้งล่าง7กับ 2บนได้ล่างได้เนาะระหว่าง7กับ2
ทั้งบนทั้งล่าง 7กับ2ต้องมาตัวหนึ่งให้ได้
ครับก็เป็นตัวเด่นอยู่ในสูตรนี้พร้อมในล็อกพร้อมเนาะเด่น7นี่เนาะ
แมน มันมาตรงกันนะ
ครับ แต่ว่าบาทนี่ สูตรทั้งบนนี่ ตัวใดเด่นล่ะพ่อ มี0มี5มี8 0 5
เนี่ย
อันนี้มี9 8 4เอา9กับ8ชนกันเอาอัน8ชนที่8บ่นี่
ส้นที่8
ชนที่8
นี่ก็ส้นที่8นะ
ชนที่8เนาะ
สูตรล่างมันแต่มันเป็นล่างสูตรนี่
ครับ
มันขึ้นบนก็ได้
ครับขึ้นบนก็ได้
มันก็บ่แน่นอน แต่มันส้นกัน3 8ส้น
อ๋ออยู่ในนี่แล้วสัมพ่อนี่ เนาะ
<laughs> แม่นมันก็
7 8 9อยู่ในนี่แล้ว
ผมเฮ็ดมาผมก็คัดมาอย่างนี้
ครับคัดไม่หนีมาลงไว้ให้แล้วเรียบร้อย
มาลงไปให้แล้ว
ครับ ให้ว่านี่โลดเบิ้งเลยที่พ่อคัดไว้ให้หน่วยบน7 8 9นี่นะครับกอดข้อกันมา2งวดติดครับ2งวดติดแล้วที่กอดข้อกันมา
คัด
ครับ เอาบัดนี้ สายโจรงวดนี้เป็นยังไงพ่อได้ตัวใดมา
สายโจรได้มา วันนี้ได้มาแล้ว
ครับ สายโจร
บ่ได้ลงใส่โทษนั่นเนาะ
ครับเดี๋ยวผมลงในสมุดผมก็ได้ครับ
ลง ก็ได้
สายโจร
ได้เม็ดเดียว บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียว
เม็ด สายโจรนะ
ครับ
อ๋อเลขรับสายโจรเนาะ
เรียกรับใส่
รับสายโจร
เพิ่นน้องก็โทรมาบอกเมื่อวานนี่
โทรมาเมื่อวานนี่บ่ครับ
ครับโทรมาบอก
มีตัวไหนนะพ่อ
705
กับ
91
705กับ91เนาะ
ล่าง91 นี่ซับ6ประตูเลย705
ให้บ้างให้จับเอา
ไม่จับ6ประตู
อ่ะมานี่บทสรุปพ่อไหมเอาตัวที่ ชุดที่พ่อคัดเด่นนี่เป็นตัวที่พ่อเซียนเฮียวคัดออกมาให้เนาะครับเนาะอ่ะพ่อตัวนี้ออกก่อน เบิ่งไปทีละอันนี่ เบิ่งคู่กันเลย บาทนี้ อาจสิตัวน้อยแน่จังน้อยก็คือสิเบิ่งออกอยู่ดอกที่ เอาบาทนี้นี่ก็คือสรุปนะครับบาทนี้ ตัวนี้ก็เป็นชุดเต็มที่เขียนให้เบิ่งเมื่อกี้ครับแอดลอกออกมา จากของพ่อเซียนเฮียวเนาะ หน่วยบน789ครับผม10ล่าง079นะครับแต่ว่าเลขเด่นนี่คือเด่น7รอง0ให้ว่ามาตัวร่อง2งวดติดแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นบ่ได้นับ <laughs> ตอนนั้นบ่ได้มาคิดนะครับนะหัวก็คิด2งวดก็คือเข่าตัวร่อง2งวดติดเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เข่าตัวร่อง2งวดติดแล้ว บาทนี้ ตัวที่พ่อเซียนเฮียวให้ว่า คัดเน้นเนาะคัดออกมาจากในชุดเต็มมันบ่พอ
แม่น
ก็คือวงแดงๆนี่ครับตัวที่วงแดงๆยังไงก็เบิ่งเอาเนาะ แล้วก็เลขลับสายโจรครับ ให้มา3ตัวคือ705 2ตัวคือ91งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้85กับ86 เนาะพอเนาะ
อืม แม่น
งวดที่ผ่านมาให้85ออกกับ86ออก58ล่าง นะครับ มานี่สังเกตนะว่า พ่อร่องศูนย์ <laughs> มีศูนย์เดียว
มันเลยมาตรง
อุ้ยตัวเด่นกันมากคือกันตัวนี้เด็เห็นไหม
มีมัดนี่เด้จังซี่
ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าติดศูนย์ครับจะมี03 06 07ครับแล้วก็09มันบ่
แม่น
05นี่บ่มีเนาะงวดนี้เนาะ
ส่วนหน้าบ่มี
05บ่มี นะครับ ให้ไปพิจารณาเอา เนาะว่าสิชอบตัวไหน เลือกตามที่ชอบ แต่ว่างวดนี้พ่อสังเกตเบิ่ง เลขบ่ค่อยมีตกกลับแหม
แม่น
จัง27จังสี่72กับบ่มีเนาะ
บ่มี
29 92กับบ่มี
39 93
93กับบ่มีนี่มี38 83นี่
เด่นคือเด่นตัวนี้น่ะ83กับ42มีตัวกลับ
24มี 42บ่พ่อ
มี
อ๋อนี่เด้นี่เด้นี่เด้
24
24มี42ครับคือโดยปกติมันมักจะออกตัวที่มีทั้งไปทั้งกลับ
อืม
นะครับ
ส่วนมากออกตัวตรง
ครับ 03 30กับบ่มี06 60กับบ่มีนะครับมีตัวนี้เนาะ38 83นี่
อืม
แล้วก็มี42 24นี่
ตามที่จริง83ผมวงอยู่เด้
83วงอยู่บ่พ่อ
โอ้บ่ได้วงตัว
ครับ83บ่ได้วงแต่ว่าวง38นี่
วง38
ครับวง38ไว้แล้ว นะครับ เอานี่ก็คือที่พ่อเซียนเฮียวเลือกจับออกมาให้บาทนี้นี่ครับที่เด็ดบาทนี้ที่พ่อเซียนเฮียวคัดไว้ ส่วนตัวที่จะทำการลงทุน นะพ่อเนาะ
ครับ
ให้ว่าได้ลอตเตอรี่หมดทุกอันไปพ่อนี่
ได้มาแล้ว
ได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ บาทนี้บนชุดนี้ ล่างชุดนี้กลับน้ำมาพ่อหรือว่าพ่อเน้นตรงๆบอกลับเลยเนาะ
บ่ได้กลับ บนคือบนล่างคือล่าง
แล้วก็ไม่ต้องกลับ คืออันที่บอกว่าไม่ต้องกลับนี่ก็คือส่วนตัวของพ่อเซียนเฮียว ที่ว่า เพิ่นซื้อมาตรงๆนะครับลอตเตอรี่เพิ่นก็สิไปซื้อ1738จังสี่เนาะ
ครับ
นี่สิไปเลือกซื้อจังสี่นะครับ ถ้ากลับก็คือกลับอยู่ในตัวอยู่แล้วมาพ่อ
แม่น
นี่เนี่ยครับ ให้ว่าเน้นตรงๆนะครับนี่คือที่พ่อเซียนเฮียวคัดเน้น แนวการลงทุนเป็นการส่วนตัว เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้า FC เพิ่นมักกะให้เพิ่นเลือกจับน้ำ
เลือกเอาส่วนใหญ่ก็ได้เขาบ่มักอยู่นี่ที่คัดให้นะ
ครับบ่มักที่พ่อเลือกเนาะ
ที่บ่มักเลยก็เลือกเอาส่วนใหญ่นะมันบ่หนีไปไสดอกผมคิดว่ามันก็
ครับ มักไผมักมั่นเนาะพ่อเนาะ เดี๋ยวได้ติดศูนย์พ่อเลือกตัวไหนออกมาแน่
ติดศูนย์มันก็มี06กับ07 03
03 06แต่ว่า07พ่อบ่ได้จับออกมาเนาะในนี่เนาะ
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว07
อ๋อ07ก็ซื้อไว้อยู่แม่นบ่
แม่นเพราะว่ากันล่าง
ครับ
07กันล่าง อันนี้มันบน
ครับ แต่ว่า3ตัวนี้805กับ984เห็นบ่พ่อ
แม่นนี่ที่มันมาใกล้กันเห็นบ่ สูตร
รับสายโจรนี่เนาะ
รับใจจุดนั้นมาจะ
ครับ มาใกล้กับตัวพ่อคำนวณ ครับ
แม่น
แต่บังเอิญว่าในล็อกบ่มี05
ในล็อกบ่มีศูนย์หาเพราะแต่ ล็อกตัวนี้มันลงเฮ็ดมาได้จังซี่
ครับ
มันก็เลย
ว่ากันไปตามสูตร
ว่าไปตามสูตรนี่นี่ สูตร ไปจังซี่
ครับ
นี่
นี่เนาะ สูตรที่พอคำนวณออกมานี่
มันเฮ็ดไปตามสูตรมันก็มันลงจังซี่
ครับ
ก็เลย นี่ ที่แน่ๆนี่คือสองตัวนี่แหละ
มาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัว 100% เลย เนี่ยเพราะว่ามัน4
7
5 6งวดแล้วผมย้อนหลังเบิ่งแทบคู่งวดเลยงวดเมื่อกี้มันก็มา36มันก็
ครับ ครับ
96งวดเมื่อกี้งวดก่อน มันมาตัวใดวะ มันหลายเนาะ
ครับจำว่าได้เนาะพ่อเนาะมันมาหลายอัน
จำไม่ได้ หลาย
ให้ว่านี่คือจังไดกับมาหนึ่งตัว
มาหนึ่งตัวให้ได้
ครับมาหนึ่งตัวให้ได้เลยนะครับ
สูตรนี้นะวะ
แต่ว่าสองนี่ มาติดเลขดับ
นั่นมาติดเลขดับบัน
<laughs> แต่ว่าดับเมื่อดวนมันหันดับผิด
ดับบ่อยู่เมื่อว่ากันก็เลยบ่เชื่อดับ
ครับ ครับ ก็เลยบ่เสือดับนะครับ
เลยบ่เชื่อดับ ก็เฮ็ดไปตามสูตรซื่อๆ
ครับ
ดับก็ได้
เอาก็ถือว่าชัดเจนแล้วครับว่า นี่แหละครับ เอาบาทนี้ อันนี้ก็อยากตัวน้อยจักหน่อยเดี๋ยวเอาตัวขยายให้เพิ่นเบิ่งชัดๆก่อนครับ ปึ๊บจักสิชัดบ่ชัดเด้อครับจังไดก็แคปแล้วก็เอาไปขยายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ นะครับนี่เป็นชุดเต็มทั้งหมดของพอเซียนเฮียวครับผม นะครับตัวคัดเน้นๆออกมาครับตัวที่วงสีแดงๆให้ครับผม ตัวนี้นะครับ2งวดติดแล้วที่จับคู่มาบน นะครับ ทั้ง96ทั้ง93ครับมา2งวดติดแล้ว
สำคัญ
สำคัญครับตัวนี้สำคัญนะ
สำคัญอยู่
ครับเพราะฉะนั้นงวดนี้จะกอดคอกันมาอีกไหม
แต่
789นี่อย่าลืมว่า789ถ้าจับถ้าจะกอดข้อกันมามี97 98เด้ แต่ว่าเอ้า78มีคือกันนะครับแต่ว่า89บ่มีนะพอเนาะ
89บ่มี
89บ่มี
มีแต่ 98
นะครับ มีแต่98นะครับถ้าจะกอดคอกันมานะครับนี่ อันนี้ เป็นไปได้บ่โอ้ยรวดเลขสูงมา2งวดแล้ว มันสิสูงอีกอยู่บ่
แต่ ขึ้นว่าเลขงวดนี้เขาเก้านี้นะศูนย์จะมา นี่ผม
ถ้าเก้านี้ศูนย์จะมา
ศูนย์จะมาแทนตำแหน่งแหละ
ครับ หรือเก้าจะยังยึดข้องตำแหน่งเดิม
หรือเก้า
กับบ่ฮู้คือกันเนาะ <laughs> เป็นยังไงพ่อ
เขาเก้าข้องตำแหน่งนี่คิดว่าน่าจะ7กับ0นี่แหละ
ครับ
แล้วเก้าข้องตำแหน่ง ตัวประกอบ
มาใส่กันบ่มาประกอบกัน
มาตัวประกอบกัน คิดว่าน่าจะ7กับ0
ครับ
กับ
เอา
2
ครับกะครบ ทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับแนวทางของพ่อเซนเฮียเอาจังไดกะ มื้อนี้กะขอบคุณพ่อหลายๆนะครับเนาะจังไดมื้อนี้ผมกะสิรบกวนพ่อซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
นะครับ จังไดกะขอบคุณพ่อหลายๆเดี๋ยว วันที่17 4 โมงเย็นเดี๋ยวเขาจะฮู้กัน
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ